ทำไมถึงถึงเลือกที่จะมาย้อมผ้าที่นี่อะคะ
ค่ะก็จริงๆเจสซี่ก็อยู่ที่เชียงใหม่นะคะคุณแม่ก็สอนที่คณะวิจิตรศิลป์ด้วยค่ะแล้วก็จริงๆเจสซี่ก็อยากจะมาช่วยคณะในการย้อมสีเสื้อผ้าสีดำสำหรับพี่น้องที่เชียงใหม่ที่ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสีดำใส่เพื่อไว้ทุกข์ถวายอาลัยพ่อหลวงนะคะค่ะในวันนี้ก็มาช่วยเขาย้อมสีอ่าค่ะ
เห็นว่าเอ่อวิธีการย้อมของเรานี่เป็นวิธีการที่ปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ คือเป็นการย้อมแบบเอ่อเย็นนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ตั้งไฟ คือเราจะใช้โซดาแอชกับเกลือผสมกับสีย้อมผ้าสีดำลงไปในน้ำในหม้อน้ำนะคะ แล้วก็แช่ไว้แช่ไว้ประมาณเอ่อคืนหนึ่งประมาณยี่สิบชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ค่อยเอาออกมาล้างน้ำเสร็จก็มาแช่กับ fixture ซึ่งเป็นเอ่อตัวกันกันสีหลุดนะคะ แล้วก็มาล้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ
เอ่ออยากจะเชิญพี่น้องประชาชนยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะก็เอ่อตอนนี้ซี่อยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสีดำใส่เพื่อไว้ทุกข์ถวายอาลัยพ่อหลวงนะคะก็สามารถที่จะเอาเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยมาย้อมสีดำได้ฟรีเลยนะคะที่คณะวิจิตรศิลป์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
โอเค